ตอนนี้เราอยู่ที่หาดลาไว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  แต่ไม่ได้ถ่ายตอนเริ่มกินนะ
ไวมากจริง ไม่จริงๆเราชื่อหาดลาวัยได้มาจากอะไรวะเพราะว่าไวมากเลยกับข้าวลง
แดกกันไวมาก กะตะธานีนะครับผมเรามาเดินดูบรรยากาศกว้างมากเลยอะโรงแรมเขาบอก6 ดาว แค่สระว่ายน้ำก็เยอะโคตรแล้วอะ สระว่ายน้ำเยอะมากเลยนี่กำลังเอาไปเดินมาดูสองสระนะพาเด็กไปเล่นน้ำมาสระกัน เดี๋ยวเราจะโดดสระกันไม่ไหวร้อนมาก โอ้
การที่เราจะมาสระเด็กมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แล้วเราก็ไม่ได้เอาสัมภาระเลยโอ้ย น้ำพุ่งเลยค่ะ
ดูนะคะและถึงจอด ดูค่ะ ไม่ได้สไลเดอร์เลยนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้สุดยอดไม่ใส่ชูชีพด้วยอ่ะ
เราต้องเล่นให้ครบทุกสระ อะไรอ่ะ เข้ามาน้ำมัน ข้าวผัดขา แดง ลอตเตอรี่ออนไลน์ เดี๋ยวดูของแท้จากกองสลาก
เอียงขาหน่อย ตรงหน้านะ
ผมเห็นเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยคนเยอะมาก
เก็บต้องมาค่ะ
มาภูเก็ตพลาดไม่ได้ใช่ไหม มีเด็กล่ะ ครึ่งชั่วโมง มาแล้วครับ สองชามก็เป็นอย่างนี้นะมีข้าว แล้วก็กระเทียมแล้วก็เนี่ยพวกเครื่องในหมูกรอบหมูสับนี่คำแรกเดี๋ยวกินลองกินดู ไปครับวันนี้มาดูกันเลย ไปความทั่วเลย จ้า น่าลงแรงเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปตะลุยเกาะกันนะจ๊ะ นี่แต่ต้องอ่ะ
ท่าเรือจอดของคาตามารันนะครับ เราจะไปวันนี้เซเว่นมารีน
เซเว่นมารีนนะ เรือชื่อเซเว่นมารีน อันนี้เราเดินหน้าเต็มพลังเลยนะ ต้องชักใบขึ้นเขาเนี่ย
เอาไม้ค้ำเลยยืน เอ้ยยืนได้นะจ๊ะ แล้วก็เจอกัน ร้องค่ะ เรือมาตกเพราะเรือมา Oh no Oh no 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 no.
นี่กำลังจะเข้าฝั่งแล้ว ประมาณ5 นาที ถึง5 นาทีแล้ว อากาศยามเย็น ในอ่าว